วัตรโดนศาลตัดสินไปแล้วนะครับ ว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงนะครับ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ของประเทศชาติ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบกันแล้ว ความเป็นนายกรัฐมนตรีของแพทองธารก็จบไปแล้ว ก็ไม่ต้องไปซ้ำเติมอะไรนะครับ ก็จบไปแล้วก็ถือว่าท่านหมดหน้าที่ไปแล้ว คราวนี้คนต่อไปที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ สถานการณ์ณวันนี้หลังจากการตัดสิน 1 วันเนี่ย เท่าที่ผมติดตามข่าวทั้งจากนักการเมืองและกระแสข่าวจากข่าวทั่วๆไปทางด้านการเมืองเนี่ย ก็เป็นที่แน่ชัดว่านายกคนต่อไปเนี่ยโอกาสที่จะได้เป็นนายกมากที่สุดก็คือพี่หนูหรืออนุทินนะครับพรรคสีน้ำเงินหรือพรรคภูมิใจไทยก็มีโอกาสสูง เพราะว่าได้คะแนนเสียงสำคัญจากพรรคประชาชน 140 เสียงเนี่ยครับในการค้ำจุนสนับสนุนให้เป็นนายก โดยภายใต้เงื่อนไขนายก 4 เดือน <laughs> นายก 4 เดือนผมเพิ่งเคยได้ยินนะครับ นายก 4 เดือนพรรคประชาชนบอกให้พี่หนูเป็นสัก 4 เดือนนะครับ แล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูญ แล้วก็ทางพรรคประชาชนก็จะไม่เข้าร่วมเป็นรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับ ว่าที่นายกหนูก็บอกรีบรับเลยครับ ยินดีครับ ผมอยู่ 4 เดือนครับ ไม่เป็นไรครับ แก้รัฐธรรมนูญนะครับ เข้าไปก็จะไปแก้ปัญหาชายแดนไทยเขมรเพราะว่าถ้าเปลี่ยนนายกเนี่ยปัญหาชายแดนไทยเขมรน่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าฮุนเซนบอกไม่อยากจะคุยกับนายกที่มาจากชินวัตรนะครับ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่านายกหนูเข้ามาก็อาจจะดีขึ้นนะครับ ก็แนวโน้มครับ นายกหนูเนี่ยจะมีโอกาสได้เป็นนายกมากนะครับ แต่ที่เพื่อไทยเขาระแวงก็คือว่าถ้าเข้ามาแล้วเรื่องคดีฮั้วสวของคุณอนุทินจะว่าอย่างไรนะฮะคดีฮั้วสวนะครับ เรื่องใหญ่เหมือนกัน แล้วก็คดีเขากระโดงของตระกูลชิดชอบที่กำลังเป็นข่าวสารเนี่ยครับว่าใครผิดใครถูกเราก็ไม่รู้นะครับ จะมีการเพิกถอนโฉนดอะไรไหมของคนในตระกูลชิดชอบหรืออะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นสองเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ก็ดูกันต่อไปว่าใครจะเป็นนายก ชอบใครก็เชียร์นะครับ ไม่ชอบใครก็วิจารณ์ แต่อย่าวิจารณ์แรงเดี๋ยวก็ฟ้องหมิ่นประมาทเอา จุกรูจุกรู